สมเด็จเจ้าพะโค เนื้อว่านหลวงปู่ทวดหลังยันต์ห้า วัดพะโคสงขลาปี 2536 อาจารย์นองวัดสายขาว อธิษฐานจิตปลุกเสก เนื้อผงผสมว่านและมวลสารเก่าๆ ของหลวงปู่ทวดมากมายครับ พระดีพุทธคุณดี พิธีใหญ่ครอบจักรวาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านนิรันตรายเป็นเลิศครับ เลี่ยมขึ้นคอได้เลยครับ พุทธคุณด้านนิรันตรายเป็นเลิศ แคล้วคลาด เจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง การเงินโชคลาภค้าขาย เรียกทรัพย์เมตตามหานิยม มหาอำนาจดีนัก ขนาดองค์พระกำลังดี สูง 2.5 เซนกว้าง 1.5 เซน ไม่มีกล่อง ด้านหน้าพิมพ์หน้าตาจะมีลักษณะที่เป็น องค์ของ หลวงปู่ทวดถือลูกแก้วนั่งประทับบนฐานบัวคู่ ส่วนด้านหลังนั้นจะมีลักษณะของยันต์ ห้าแบบนี้เลยนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่ทวดเป็นวัตถุมงคลชนิดเดียว ในจักรวาลนี้ที่ไม่ต้องปลุกเสกก็ขลัง ของเก๊ก็ขลังไม่เข้าใจจริงๆ แต่รุ่นนี้พระอาจารย์นอง วัดทรายขาวปลุกเสกจะขลังขนาดไหนครับ วัดพะโคปัจจุบันชื่อ วัดราชประดิษฐาน ต้นกำเนิดหลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืด สมัยกรุงศรีอยุธยาวัดพะโคตั้งอยู่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา เคยเป็นที่จำพรรษาของหลวงปู่ทวด ในสมัยที่ท่านยังดำรงชีพอยู่ เป็นที่เก็บรักษาลูกแก้ววิเศษและรอยเท้าของท่าน ที่เหยียบไว้บนแท่นหินหน้าผา ไว้เป็นที่สักการะบูชา หลวงพ่อทวดหรือสมเด็จเจ้าพะโควัดพะโคโดยหลวงพ่อทวดได้รับสมณศักดิ์ชั้นสมเด็จ เป็นสมเด็จเจ้าพะโคหัวหน้าคณะสงฆ์ลังกาชาติที่วัดพะโคเป็นการปกครองท้องถิ่นและชุมชนในช่วงที่มีโจรสลัดจากปลายแหลมมาลายูเข้าปล้นบ้านเมือง ถือเป็นพระสงฆ์ในเขตปลายแดนรัฐสยามที่มีกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลาง ซึ่งมีหลักฐานทั้งทางเอกสารและตำนานที่สัมพันธ์กับพิธีกรรมของผู้คนที่สืบเชื้อสายของผู้รักษา พระเพลาหรือตำราพระกันปนาจากในสมัยนั้น มีหลักฐานในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสว่าวัดพะโคเป็นศูนย์กลางในการปกครองบ้านเมืองต่างๆ บนเกาะสทิงพระ ถูกเรียกว่าเมืองพะโค โดยพระราชทานสมณศักดิ์เจ้าคณะลังกาชาติ เป็นชั้นสมเด็จไม่ใช่เป็นพระครูธรรมดาคือ สมเด็จพระราชมุนี ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าน่าจะพระราชทานแก่ หลวงพ่อทวดหรือที่ชาวบ้านเรียกท่านว่า สมเด็จเจ้าพะโคผมเปิดแบ่งบูชานะครับ รับประกันพระแท้ หากท่านใดชอบทักหาผมได้เลยครับ หรือถ้าใครมีอยากแบ่ง ผมก็ยินดีรับครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ